สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ในวิชาภาษาไทยเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปเสียงตำแหน่งของสระอานะคะสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆได้เรียนเกี่ยวกับพยัญชนะไทยใช่ไหมคะแต่ก่อนที่เด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับรูปเสียงตำแหน่งของสระอาคุณครูก็มีเพลงมาให้เด็กๆนะคะได้ฝึกร้องกันถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเราไปเรียนรู้พร้อมกับเพลงเลยค่ะ
เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะไปเรียน เดี๋ยวเรามาร้องเพลงสระอากันก่อนนะคะ
สวัสดีเธอจ้า มาเรียนคำสระอา อาจะอยู่คู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป ป้าตาอา พา นะ ใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออกเสียงไปให้แตกต่างพลัน ยากยายยาวยามนี้ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้นหลังสระอาตามมาใกล้กันจำให้มันคำออกเสียงอา
สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปเสียงและการวางตำแหน่งของสระอาค่ะ เด็กๆคะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าสระอาเนี่ยอ่านออกเสียงว่าอาใช่ไหมคะและมันมีวิธีเขียนก็คือเราจะเขียนสระอาเราจะลากจากข้างบนลงมาด้านล่างเด็กๆเห็นตัวเลขไหมลูกลากจากเลข1มาถึงเลข2ใช่ไหมคะสระอาเป็นสระเสียงยาว เวลาเด็กๆอ่านเสียงเด็กๆลองสังเกตสิคะว่ามันอ่านเสียงว่าอาส่วนตำแหน่งของสระอาเด็กๆเคยลองสังเกตไหมคะว่าสระอาเนี่ยวางตำแหน่งอยู่ตรงไหน สระอานะคะสระอาจะอยู่ด้านหลังของพยัญชนะนะคะ เช่นคุณครูมีตัวกอไก่ใช่ไหมลูกเด็กๆลองคิดซิว่าสระอาจะอยู่ ตรงตำแหน่งไหนของกอไก่คะ เก่งมากลูกสระอาจะอยู่ ตำแหน่งด้านหลังนะคะ คราวนี้เด็กๆจำตำแหน่งได้แล้วใช่ไหมคะเราจะมาลองทำใบงานนะคะเด็กๆลองดูภาพสิลูกภาพแรกเด็กๆลองดูสิคะว่าเป็นตัวอะไร บวกกับสระอาเราจะอ่านว่า มอ อามา ตัวที่สองอะไรคะกอ อากา ที่เหลือ คุณครูจะให้เด็กๆลองดูนะคะว่าเด็กๆเนี่ยจะเขียนได้หรือเปล่าถ้าเด็กๆทำได้แล้วเด็กๆอย่าลืมลงสีให้สวยงามด้วยนะคะ